สวัสดีครับ พบกับผมชายบ่าวลาวนะครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมากินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะนะครับ อยู่บ้านหลักสี่สิบเมืองปทุมพรเฮานี่นะครับ มากับทีมงานพุ่งยางกะติวนะครับ เพิ่นว่าสิบโมงกลับมื้อแลงนี่ครับ เฮามาก็สิประมาณห้าโมงนะครับ มีบ่าวโสบ่าวน้อยบ่าวเล่มานำกันเด้ครับมื้อนี้ บุฟเฟ่ต์นี่เพิ่นหาก็เปิดใหม่นะครับได้ประมาณสองเดือนสิเข้าสามนี่แหละครับ บ่าวชายก็จำบ่ได้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนำนะครับ มาฮอดนี่แหละครับโต๊ะประจำของบ่าวน้อยบ่าวโสบ่าวเล่นะครับ จองโต๊ะประจำเลยเข้ามาแล้ว นี่เพิ่นมาปรุงแจ่วนะครับ เพิ่นพามาปรุงแจ่ว แจ่วนี่ก็สิปรุงไผปรุงมันนะครับ ปรุงนำกันบ่ได้ครับ เพราะว่ากินคนละรสชาตินะครับ ผู้มักกินเผ็ดก็ใส่เผ็ด ผู้มักกินหวานก็ใส่หวานนะครับ ก็ต้องได้ปรุงไผปรุงมัน นี่เป็นโซนอาหารนะครับ สิมีหมูสามชั้น มีพวกลูกชิ้น ฮอตดอก ยออิหยังนี่ล่ะครับ บ่าวชายก็บ่รู้จักละเอียดปานใดครับ เห็นแต่ในถาดครับ แนวใดเป็นตาอยากจับเอาเลยนะครับ บ่าวโสเพิ่นเอาหมูสามชั้น เอาปลาหมึก มีหอยนำเด้ครับ หอยสิเป็นหอยคางครับ คล้ายๆหอยแครงนั่นแหละครับ แต่ว่าหอยคางนี่สิราคาถูกกว่าหอยแครงเดะครับ หอยแครงนี่โลหนึ่งหกสิบพันกีบ แต่หอยคางนี่สิโลหนึ่งสามสิบพันกีบนะครับ ห่างกันหลายพอสมควรอยู่เดะครับ นี่ครับ มีหมู มีปลาหมึก มีตับ บ่าวโสจัดการเอา ทีมงานนั่นปรุงแต่แจ่วบ่เอาซี้นบ่เอาหยังเลยครับ ตัดมาที่นี่ก็มาย่างเลยนะครับ นี่กำลังย่างจั๊วะๆนี่ มียำนำเด้ครับ ยำตีนไก่นี่บ่าวโสเพิ่นเอามากินนี่ อา มียำตีนไก่ มีของหวานนะครับ ตอนนี้บ่าวชายฮะ กินของหวานไปเบิดถ้วยหนึ่งนะครับกับบ่าวน้อย บ่าวน้อยยังบ่ทันเบิดยังตั้งอยู่ทางข้างนะครับ นี่สิเป็นหมูกระทะนะครับ มาที่นี่สาวจุ๋มมาเพิ่มแล้วครับ เป็นห้าคนก็ต้องได้เพิ่มสองเตาแล้วครับ เตาเดียวบ่พอมันญาดกันนะครับ ขนาดสี่คนเตาเดียวนี่ยังญาดกันเลยครับ กินผู้หนึ่งปิ้งผู้หนึ่งลักไปกินนะครับ โอ้ ก็ม่วนดีเลยครับ มาหลายคน ถ้ามาสองคนนี่ก็สิเป็นสิเหงาๆเลยครับ ถ้ามาสามสี่คนคือพวกเรานี่ก็สิม่วนดีนะครับ เพราะว่าได้ญาดกันกิน ได้โซกันเว้ากันม่วนดีครับ ไผบ่ทันลองก็มาลองเด้อครับ รสชาติก็ถือว่าโอเคอยู่เดะครับ บ่แย่ครับ กินได้ครับ โอเคเลยทีเดียวแหละครับ สาวจุ๋มมานำหลังนะครับ แล้วเวียกก็มานำหลัง มาต้องได้เพิ่มสองเตาเด้อครับ เตาเดียวบ่ได้ เดี๋ยวตีกัน สิมีน้ำโค้ก โอ้ บ่แม่นโค้กครับ ขออภัยครับ เป็นเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ มันบ่แม่นโค้ก ขั้นตอนนี้ก็กินอย่างใหญ่ครับนี่ ตัดมาที่นี่นะครับ สาวจุ๋มเอาอิหยังเด้มานี่ เอ้ย บ่าวโส บ่าวโส ขยันในมื้อนี้บ่าวโสครับ เดี๋ยวไปเอาซี้น เดี๋ยวไปเอาน้ำซุปมาเติม มีแต่บ่าวโสคนเดียวครับ <laughs> บ่าวน้อยลุกบ่ขึ้นเด้อครับ บ่าวน้อยสิลุกได้ก็ตอนไปเข้าห้องน้ำนะครับ บ่าวน้อยบ่าวเล่ นอกจากนั้นมีแต่บ่าวโสครับ บ่าวชายก็บ่ลุกคือกันนะครับ <laughs> ปะให้บ่าวโสเพิ่นจัดการเลยทีเดียวครับ นี่บ่าวเล่นี่ก็อิ่มแหน่แล้วเด้ครับบ่าวเล่นี่ ลิ้นโทรศัพท์ถ่ายลงสตอรี่เลยครับ สาวจุ๋มมานำหลังครับ ฟาดของหวานเบิดไปแล้วถ้วยหนึ่ง ญ้อถ้วยมาให้เบิ่งครับ มื้อนี้สาวจุ๋มของหวานเบิ้ลสองถ้วยเลยครับ สี่สิบสามพันกีบมากินของหวานสองถ้วยครับสาวจุ๋ม ยอมเลยครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีเด้อครับ หมูสามชั้นปิ้ง โอ้ย หอมเป็นหอมเลยครับ กินกับแจ่วเข้ากันคักดีครับ แซ่บครับนี่ กำลังปิ้งตับปิ้งหยัง ตัดภาพมาอีกทีครับ ก็สิเริ่มอยู่เบิดคุคนแล้วครับ มันสิเต็มแล้วครับ <laughs> มันสิเต็มท้องแล้วนะครับ เอ้อ สาวจุ๋มปิ้งตับไหม้ยังเอามาโชว์อยู่ครับ ปิ้งปิ้งบ่มีไผพลิกครับ มีแต่บ่าวชายพลิก สาวจุ๋มกับบ่าวเล่นั่งเบิ่งอย่างเดียว บ่ยอมพลิก ไหม้ควันกุ้มกุ้มยังบ่พลิก แหน่ บ่าวน้อยสิกินหอย จักหน่อยสิเริ่มกินหอยแล้วเด้อบัดนี้ครับพี่น้อง เพราะว่ากินซี้นกินผักอิ่มเบิดแล้วเดะ บ่าวเล่ก็เบิด จานบักใหญ่ยังแต่เปลือกหอยคางครับบ่าวเล่เฮ็ด อืม แซ่บคักเพิ่นว่า โอ้ เว้าคำคมอีกแล้วครับ ได้ยินว่าแต่สิไปหยอกคนอื่น หยอกคนอื่นไปหยอกผู้ใดเดะครับ นี่ โอ้ย ไผบ่ทันลองมาเด้อครับ เดี๋ยวสิติดใจครับ นี่บ่าวโสลิ้นหอยเลยครับ หอยนี่ก็สิแกะยากเลยครับ บ่าวชายกินบ่ถึงสิบหน่วยซ้ำครับ เพราะว่าสิมีปัญหาในการแกะ แกะยากยากครับ นี่บ่าวโสสิใช้เวลาจักนาทีครับ มาเบิ่งนำกันครับในการแกะหอย ต้องใช้เวลาโดนเติบเลยครับ หอยคางนี่ครับ บ่าวชายกินบ่ถึงฮอดสิบหน่วยครับ มันแกะยากนะครับ ส่วนบ่าวเลหั้นเพิ่นเซียนแล้วครับ แกะบ่พอสองวิก็ได้แล้วครับ บ่าวโสบ่าวน้อยนี่รู้สึกว่าสิอยากแกะยากยากเลยครับ บ่ค่อยได้กินนะครับ บ่าวเซเพิ่นว่าเพิ่นไล่สูตรมาแต่นำ YouTube ครับ วิธีการแกะหอย เบิ่งจานเพิ่นติครับ มีแต่เปลือกหอยเต็มเลยครับ สาวจุ๋มก็บ่น้อยหน้าเดะครับ ก็เต็มสองจานเลย บ่าวเลก็สองเลยครับ กองจูนพูนอยู่มีแต่เปลือกหอย <laughs> โอ้ย มีเก๊กหล่ออีก บ่าวน้อยลิ้นน้อยครับ หน่วยนี้ใช้เวลาโดน บ่าวน้อยว่ากินเบิดเปลือกเลยได้บ่ บ่าวน้อยว่า แกะยากแกะเย็นอีหลีครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวชายก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับ ติดตามตอนต่อไป